คลิปนี้น่าสนใจนะฮะคลิปนี้จะเป็นคลิปที่สืบเนื่องต่อจากคลิป ที่พูดถึงเรื่องสังคมสมัยก่อนกับหมอ เพราะว่า คลิปนี้จะช่วยขยายเหตุผลนะครับ ถ้าพวกเราสังเกตกันให้ดีเนี่ยสมองคนเราเนี่ย ชอบเรื่องเช่นเราเพราะฉะนั้นเราถึง เล่าเรื่องกันแล้วก็ฟังเรื่องอย่างเช่นเราดูละครเราดูนิยายหรือบางที เราอาจจะอยากจะเจอเพื่อนเก่าอยากจะเจอเพื่อนเก่าเล่าเรื่องให้เราฟังหรือบางทีเราอยากจะได้ข่าวดีที่เราดีใจอะไรมาแล้วก็อยากจะเล่าให้เพื่อนฟังว่าเราดีใจอะไรลูกหลานเราอะไรต่างๆเป็นไงแล้วคนก็อยากฟัง เพราะฉะนั้นจริงๆภาษาพูดที่เราพูดกันภาษาเขียนที่เราเขียนกันเนี่ยความจริงมันเป็นเครื่องมือที่ จะรองรับความแปลกประหลาดของสมองมนุษย์นะสมองมนุษย์เนี่ยชอบเล่าเรื่อง ทุกอย่างเป็นเรื่องหมดนะครับแม้กระทั่งถ้าคนที่สนใจศาสนาเนี่ยพุทธศาสนาเราก็มีพระไตรปิฎกก็เล่าเรื่องทั้งนั้นนะครับ ถ้าใครเป็นศาสนาคริสต์ก็จะเห็นว่าหนังสือไบเบิลนี่ก็เป็นเรื่องที่เล่าเรื่องกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่า พวกเราเนี่ยชอบเล่าเรื่องชอบฟังเรื่องนะครับ ซึ่งในปัจจุบันก็ละครกับนิยายเนี่ยชัดเจนนะครับหรือบางทีเราดูเรียลิตี้โชว์หรือบางทีเราดู YouTube อะไรต่างๆนะครับเราก็มีพวกยูทูบเบอร์นี่ก็เล่าเรื่องกันผมเองก็กำลังเล่าเรื่องให้ฟังครับ คราวนี้ถ้าเราจะกระชับเข้ามาหน่อยว่าให้เกิดประโยชน์ก็คือว่าสำหรับคนที่จะต้องบริโภคการรักษาพยาบาลแล้วไปหาหมอเนี่ย น่าสังเกตว่ามี2กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือคนไข้อีกกลุ่มก็คือหมอ คนไข้นี่ก็จะฟังหมอเล่าเรื่องใช่ไหมครับหมอก็จะ สมมุติเรามีคำถามไปถามว่าโรคนี้มันเป็นยังไงทำไมมันต้องเป็นอย่างนั้นทำไมต้องเป็นอาการอย่างนี้หมอก็จะเล่าเรื่องให้ฟังนะหมอก็จะเล่าเรื่องให้ฟังโดยอ้างอิงงานวิชาการงานวิจัยอะไรต่างๆที่ไปประชุมจากต่างประเทศ ก็เราจะสังเกตว่าในห้องสมุดของหมอนี่จะมีตำราแพทย์เนี่ยเต็มหมดเลยถ้าเรามองในเชิงเปรียบเทียบนะครับไม่ใช่ดูถูกอะไร เราเรื่องเหล่านั้นก็เหมือนนิยายแต่เป็นนิยายที่ทางการแพทย์เนี่ยเขาพยายามอุดรูรั่วว่างานวิจัยอะไรต่างๆเนี่ย จะมี เทคนิคอะไรที่มันจะอุดรูรั่วว่าเรื่องต่างๆที่เป็นเรื่อง วิจัยและข้ออ้างอิงเนี่ยไม่ใช่เป็น เรื่องเหมือนกับการเล่นกลเช่นสมมติว่าเรา ไปดู นักมายากลเล่นกลเนี่ยเราจะเห็นสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วมันเป็นไปได้ขึ้นมา ก็จะเหมือนกับคล้ายๆกับตอนนี้มีโควิดวัคซีนออกมานะครับถ้าเรามองในเชิงที่ยังไม่ได้ไปแตะในเรื่องจริยธรรมหรือวิชาชีพเราก็จะคล้ายๆกับว่า มีคนเนี่ยเขามาอ้างว่ามันมี ของดี แล้วก็ฉีดเข้าไปเราก็จะป้องกันโควิดได้ก็เหมือนกับงานมายากล เพราะฉะนั้นการที่เราจะดูว่ามันเป็นเรื่องเล่าที่เหมือนกับการเล่า วิทยากลมายากลเนี่ยการเรื่องเล่าทางงานวิจัยหรือข้องานวิจัยหรืองานวิชาการเนี่ยไอ้ตรงนี้มันยากต้องมีงานอ้างอิงแต่ความยากในการที่จะทำให้ประชาชนเชื่อมั่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเล่าเรื่องนิยายนิทาน มายากล หรืองานวิจัยและงานวิชาการทั้งสองอันนี้นะฮะที่มีพื้นฐานคล้ายๆกันเนี่ย ประเด็นก็คือต้องทำให้คนเชื่อถือได้ เพราะอย่างมายากลถ้าคนไม่เชื่อถือได้จับประเด็นได้ จับกลได้มันก็ไม่ติดอันดับแต่ถ้า ขณะเดียวกันงานวิจัยเนี่ยถ้าสมมติว่าเราวิจัยได้มีข้ออ้างอิงได้เสร็จแต่ประชาชนไม่เชื่อถือเช่นตอนนี้ที่อเมริกาก็เริ่มมีคนเชื่อถือไม่ถึง 50% นะครับที่อยากจะฉีดวัคซีนเพราะฉะนั้นประเด็นในงานวิจัยต่างๆเหล่านี้ก็มีการทำการค้นคว้าว่าเราจะทำไง ให้การที่มนุษย์เราชอบการเล่าเรื่องในข้อที่1เนี่ยแต่เป็นการเล่าเรื่องที่มันอยู่พื้นฐานของข้ออ้างอิงและงานวิชาการที่ถูกต้อง ซึ่งตรงนี้หมอ ที่เป็นคนเล่าเรื่องเนี่ยต้องแน่ใจว่าเราไปเอาเรื่องที่มันจริง เอาเรื่องที่ไม่ได้เสริมเติมแต่งเพราะฉะนั้นตรงที่เป็นหมอคนฟังนี่แล้วไปคนที่ฟังเนี่ยไม่ว่าจะไปฟังจากนักมายากลหรือฟังจากหมอ เนี่ย เราก็ต้องฟังอยู่แล้วนะครับประเด็นมันอยู่ที่คนเล่าเรื่องดีกว่า คนเล่าเรื่องที่เป็นมายากลเขารู้ว่าเขาเล่าเรื่องหลอกคนที่เล่านิทานเขารู้เล่าเรื่องหลอกคนที่ทำหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์เขาเล่าเรื่องหลอกแต่หมอเนี่ยรู้ตัวไหมว่า เรากำลังเอาเนื้อเรื่องที่เป็นเนื้อเรื่องหลอกหรือเนื้อเรื่องจริงขึ้นมาเล่าให้คนไข้ฟังซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก หมอที่ดีจะต้องเข้าใจว่าสิ่งที่ตัวเองเชื่อเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกหลอกมาอีกทีหรือเปล่าครับ ถ้าทีมงานช่วยเอาคลิปของ professor นะครับไทเลอร์โคเวนขึ้นมาเนี่ยคนนี้เขาเป็นคนเก่งมากนะครับอาจารย์เขาได้ Nobel Prize ทางด้านเศรษฐศาสตร์แล้วเขาเองก็มีเพื่อนได้ Nobel Prize เศรษฐศาสตร์ก็จบที่ Harvard เขาได้พูดใน TED Talk เกี่ยวกับเรื่องให้สงสัยเรื่องที่ตัวเองได้ยินมาหรือภาษาอังกฤษก็คือ suspicious of the story เพราะฉะนั้นถ้าใครเก่งภาษาอังกฤษเนี่ยให้ฟังเรื่องนี้นะฟังคลิปนี้จะน่าสนใจมากนะครับ แล้วมีอีกอันหนึ่งก็คือเป็นบทความที่เขาไปอ่านมาแล้วอ้างถึงเพิ่งตีพิมพ์ภายในปีนี้นี่เองก็คือในเรื่องของการที่ว่าให้พยายามเปรียบเทียบว่า งานวิจัยเนี่ยมันเป็นพื้นฐานคล้ายกับงานมายากล เราจะต้องหมอเองที่เก่งเนี่ยจะต้องพยายามอย่า ถูกหลอกด้วยเรื่องที่เป็นมายากลแล้วเราคิดว่าเป็นเรื่องจริงเพราะฉะนั้นสองอันเนี้ยที่ไทเลอร์โคเวนมีบทบาทกับผมนะครับในการที่ผมติดตามเรื่องเหล่านี้ก็เลยคิดว่าเป็นพื้นฐานของการที่มาทำคลิปนี้ให้พวกเราได้ชมได้ฟังกันว่าเวลาเราไปพบหมอเนี่ย หมอแค่คนเล่าเรื่องนะครับแต่ต้องให้แน่ใจว่าหมอท่านนั้นเนี่ย เล่าเรื่องจริงให้เราฟังไม่ใช่ว่าถูกหลอกมาหรือเป็นคนแต่งเรื่องหลอกเรา ตรงนี้ลึกซึ้งนะครับต้องตั้ง ใจคิดให้ดีนะครับก็เชิญชมคลิปของไทเลอร์โคเวนกับบทความที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับซึ่งจริงๆแล้วหลักก็ไม่มีอะไรก็ผมได้พูดไปแล้วในข้อที่1และข้อที่2แต่ข้อที่3นี้ก็จะอ้างอิงให้เครดิตกับ professor ท่านนี้ครับ งั้นในข้อที่4นี้เราลองมาเอาสิ่งที่เราเรียนรู้ในข้อ1ข้อ2ข้อ3เนี่ยมาประยุกต์ใช้ว่าแล้วเราไงล่ะเราจะได้ประโยชน์อะไรจากคลิปนี้ประโยชน์ก็คือว่าเมื่อท่านไปบริโภคความงามเนี่ย ในเมื่อเราดูคลิปก่อนหน้านั้นนะที่เราพูดถึงสังคมออนไลน์ซึ่งว่าสังคมออนไลน์เนี่ย เราไม่รู้จักหมอมาก่อนเราไม่รู้ว่าหมอท่านนี้ เคยร่วมทำบุญกับคุณพ่อไปวัดไปวาเคยเจอกันที่งานเลี้ยงเราก็เห็นท่านตั้งแต่เรายังเด็กๆนะค่อนข้างจะเชื่อได้ว่าท่านเป็นคนมีเครดิตอะไรต่างๆเนี่ย ในสังคมออนไลน์ที่เราเชื่อถือกันไม่ได้เนี่ยเรื่องต่างๆที่เราได้ยินมาเนี่ยไม่ว่าหมอเขาจะโฆษณาอะไรหรือเล่าเรื่องอะไรใน YouTube อย่างเงี้ยนะครับหรือใน Facebook ใน Twitter ต่างๆเนี่ย ต้องให้แน่ใจว่าให้สงสัยไว้ก่อนเหมือนไทเลอร์โคเวนบอกไว้ ให้ suspicious ใน story นั้น เราให้แน่ใจนะครับว่าเรื่องเหล่านั้นมีเหตุมีผลที่จะเชื่อถือได้ อันหนึ่งที่เราพอจะเอายึดเป็นหลักก็คือว่าถ้าเรารู้จัก คุณหมอท่านนั้นมานานคุณพ่อคุณแม่เราเป็นคนไข้ของท่านมานาน รู้จักกันในหมู่บ้านไปมาหาสู่กันรู้จักลูกหลานของท่าน รู้เลยว่าเป็นคนที่ ไม่พูดโกหกตอแหลเพราะฉะนั้นเรื่องต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็พอจะเชื่อถือได้ว่ามีข้ออ้างอิงเชิงวิชาการที่ น่าจะ ได้พยายามคัดกรองแล้วว่าไม่ใช่เรื่องหลอกลวงหรือเรื่องมายากล แล้วก็พื้นฐานพื้นเพในการ ทำงานอะไรต่างๆเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะได้ไม่บริโภคความงามซึ่งทำให้เกิดเสียใจแล้วก็ขณะเดียวกันหมอที่ไม่รู้เรื่องราวแล้วทำอะไรไปจะเสียชื่อเสียงเนี่ย ก็ระวังด้วยเหมือนกันว่า บางทีเราเองพวกคนที่เป็นหมอก็จะต้องบริโภค เรื่องราวที่คนไข้มาเล่าให้ฟัง เราเองนอกจากคนไข้ที่จะต้องระมัดระวังในการฟัง เรื่องราวแล้วหมอเองก็ต้องระมัดระวังการฟังเรื่องราวนะครับ เช่นว่าสมมติว่าคนไข้บอกว่าไปโดนไอ้นั่นโดนไอ้นี่มาแล้วก็ทำให้เกิดรอยอย่างเนี้ยมันเข้าได้จริงนะ เรื่องต่างๆเหล่านี้เราบริโภคเข้าไปเราลองคัดกรองนะครับสำหรับหมอเองคงไม่ลำบากอะไรเพราะว่า คงเข้าไปดูในสิ่งที่ได้แนะนำแล้วหรือศึกษาต่อจาก คลิปที่ได้โพสต์ไว้ในข้อที่3ครับ